นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ
เย นา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
ชยา
นะตรงนี้เรารดบ่อยแล้วนะคะ เรารดบ่อยแล้ว
นา
มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่
ลา
เห็นไหมมันยังดินมันไม่แห้ง
เม
นะคะ แต่ว่าตรงนี้ดินมันแห้ง
โอเย
เราจะมารดน้ำตรงนี้
เม โยโพ
พี่แอนหนาวอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ร้อนแล้ว เออเอาโอเคโอเคจ้ะนะ ขอบคุณมากที่มาแจ้งกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารดตรงนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้ดินแห้ง ดินแห้งนะคะ อ่า ปกติลุงพันธุ์ก็จะรดนะ แต่ว่าลุงพันธุ์กลับบ้าน กลับบ้านไปเยี่ยมลูก เยี่ยมครอบครัวนะคะจ้ะนะ เดี๋ยววันนี้แอนก็จะมารดแทน อ่ะ เดี๋ยวไปดึงสายยางจากทางพูนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นู่นนะคะจ้ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดึงสายยางมาก่อนนะ นะ เอฟ ซี ก็อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จ้ะ อ่า เพราะว่าตรงนี้นะมันเริ่มแห้งแล้วนะมันเริ่มแห้งแล้วนะมันมันไม่มีความชุ่มชื้นนะแห้งแล้ว ก็เลยปล่อยสายน้ำไว้นะคะ ให้มันไหลลงไปก่อน ไม่ต้องไปจับถือไว้ก็ได้นะคะจ้ะ เพราะว่ามันยังเย็นอยู่ <laughs> นะคะนี่ค่ะต้นไม้นะที่ลุงย้ายมาอยู่ข้างๆกำแพงเนาะหนาวบอนี่ค่ะ ก็ไม่ต้องไปจับนะคะ <laughs> ไม่ต้องไปจับนะเออมันสายน้ำมันก็ทำงานเอง <laughs> นะเออจิ๋วแต่หนึ่งอ่าต้นไม้เราก็ต้องดูแลเขาต้นไม้มันก็เป็นร่มเงาให้เรานะ เวลาเราร้อนเราก็ได้มาอยู่ใต้ต้นไม้นะเออนะสถานที่มันต้องมีต้นไม้เนาะนะนะต้นไม้ก็ทำความร่มรื่นให้กับพื้นที่
ย่อยืนยังถลังนครมาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาล
อันนี้มันเริ่มติดแล้วใบเริ่มติดแล้วเนี่ย
เสียงไข่ตา เสิร์นขัน
นะมันก็มีแห้งๆบ้างนะที่แบบว่า
ริจิต
ตอนย้ายมาเนาะนะคะ
จำปา
เราก็อัดน้ำให้เขาเยอะๆหน่อย
สถานก็เกิดวิมา
นะเพื่อนๆเราก็คงจะไปใส่บาตรกันเนาะนะคะ
ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันหมายเซินประควันไทย
ดาดา อยู่ที่ไหน ไม่มีเสียงตอบรับแสดงว่าอยู่ทางไหนเนาะดาดา
เพชรไทยคุ้มควงองค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม้บ้านไข่จอเจสิริวันพนังนอหอมควรโบชาว่ามาเดิพระควาน
ถ้าสายยางไม่ถึงก็ต้องไปหาสายยางมาต่อนะ
โอ้โอ้
ไม่รู้จะถึงตรงนู้นไหมเดี๋ยวต้องดึงไปก่ ก่อนนะคะ เอฟ ซี
บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โพบาริเจตนาคราช
ไปหาสายยางมาต่อ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องปา
ต้องไปหาสายยางมาต่อแล้วคุณพยอมสวัสดีค่ะ
ศาสตร์บาดาลพิมาโน
พอดีสายยางมันไม่ถึงค่ะ ก็เลยต้องไปหาสายยางมาต่อ
โอของพระโรงหงอาจมีเสนา
ไม่งั้นมันไม่ถึงต้นไม้ดิ
มาตผลเฝ้า ว่าเสือ
อ้าว ไขว้กัน มันจะใส่ได้หรือเปล่า
เบิกบาย สี
เอ้ามันคือใส่บ่ได้พี่น้อง
สู่ขวานพระโคมี
ถ้าพี่น้อง
สู่เมืองแก้วโคปากเสใสวามา
จังไดนี่พี่น้อง
ด
ข่อยจะเฮ็ดจังได
ขวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้มาใส่บ่
โอ้ นานา
เฮ้ยจังไดนี่ เอ้าบ่อยู่อีกพี่น้อง
โอมสันสวงเชียงทองคืนเพียง เสียงเสียงพินเขียนไข่ ใส อยู่ โห ของสนสาวเสือเกือคนบนนุนนำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโฮมบน คนผู้นาง
โอ้เรารู้แล้ว
แก้วแล
เดี๋ยวเราดึงสายยางมาจากทางนู้นดีกว่า
้วประสิทธิ์ พรชัย
เพราะทางนั้นมันต่อได้
ใส
เออเราก็มีไหวพริบนี่หว่า
ใส ลำเรื่องเลืองเธ
ไม่เป็นไรเรารถทางนี้แล้วกัน
งเข้าคง
เดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยวเราเอาสายยางนี้ไปต่อ
ค่า สักกา
ไปต่อแล้วก็ดึงสายน้ำจากทางนู้นมา
ราวาโยยังนาคาแดนสวง
เออเนาะ เรานี้ ขอบคุณหลวงปู่นะคะที่เพิ่มความฉลาดให้กับลูกนะ
เท พดาทั้งปวงลวงฟ้า
เออเนาะเดี๋ยวลูกไปรถทางนี้ก็ได้
ส
<laughs> รดทางนี้นิดนึง ได้ต้นเดียว ไม่เป็นไรเอาเยอะๆไว้ก่อน สงสารต้นไม้นะปู่เด้อดู ตรงนี้มันเยอะๆหน่อย มันแห้ง มันแห้ง ดินมันแห้ง อ่า ทีนี้ก็ได้น้ำเยอะแล้วทีนี้ ต้นไม้บอกว่าดีใจจังเลย ขอบใจเธอมากนะแอน เธอมาให้น้ำฉันได้สดชื่น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายินดี นะ เราคุยกับเธอนะ ต้นไม้ คุยกับต้นไม้นะ เอฟ ซี นะ
อา
เออ นะ เธอก็ออก
หันเน
ใบสวยๆเป็นร่มเงาให้กับวังปู่นะ
โยติกาบันสวรรค์แต่งคนมาบอนพระองค์ราคาพญาเมืองละข้องบาน
เออนะเราก็ เราก็มารดน้ำให้เธอแล้ว ให้เธอได้
โอปาริจิตฐานสรยามยิ่งใหญ่
มีความสุขนะต้นไม้ อ่า ขอบใจเธอมากนะแอนเดี๋ยวเราจะให้รางวัลเธอนะ
ย่อถวยไทย ในสถานแห่งนี้บ่มีเศร้าเก้ามองมีตะมวนพี่น้องมวล
รางวัลที่หนึ่งเลยโอเค ได้เลย เรายินดี เออขอบใจเธอมากนะต้นไม้นะ
พี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าโปมสถานมานั้นแล
เออ <laughs> เฮ้ย เขาดีใจมากเลยวันนี้ได้น้ำเยอะเลย
้ว นั่นแล้วย่อไทยถวยโพ
เพราะว่าไม่ได้รด
โพ โพปานิจิตเรื่องสันสมสองทุกประการ
พื้นมันแห้งมากเลย
องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโผงคา
โอ้ทางนู้นรดบ่อยแล้วทางนู้น ทางนู้นรดบ่อยแล้วนะเดี๋ยววันนี้ จะเน้นทางนี้หน่อย
โผงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาสวงพลังไพ่ป่าวนาฟ้าแดนสวงปวงเศร้าเสือ
ทำให้น้ำเธอเยอะๆนะ เธอจะได้มีความสุข เธอจะได้ออกใบสวยๆ
เศร้าเสือพระสนใส
ตอนนี้ใบเธอรู้สึกว่าใบเธอไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย
ไต่ลวงดวงมาลาแสมไผ่ถวายไว้วางเสียน
เออใบเธอหายไปไหนหมด
นทัสสะเยมินาสการเรนะชยาช้
โอ
ยาปาริเจนาคลา
เต็มที่เลยวันนี้ เธอได้น้ำเต็มที่เลย
มหาลาพังปเสติเมนะมาตาโคเอ
เฟื่องฟ้าก็เหมือนกัน ขอให้เธอออกดอกสวยๆนะ
ริยาเมต โยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
เออให้วังปู่ดูสวยงามนะ เฟื่องฟ้า นี่ไง เรามารดน้ำให้เธอแล้วนะ เราจะใส่น้ำให้เธอเต็มเลย
โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค
โอเค โอ้โหล้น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 
เตโชนาไทย
โอ้พูดยังเป็นไอเลย
โย ไว้ วางเสีย
ยอดยอด
เวียนมาลาหอมหอมโกมห่วมบาดาล สมสิงสักการถวยฟ้า
ลมพัดขาเกขึ้นเลย เกลียด เนี่ย นี่นะคะ แบบมะยงชิด เดี๋ยวล้างใบเขาก่อนนะ เออ รู้สึกว่ามันจะมีฝุ่นด้วย อ่ามะยงชิดบอกว่า ขอบใจเธอมากนะแอน ขอบใจแอนมากเลยนะ เออ ที่มารดให้เรานะ ขอบใจมาก เออฉันขอให้มะยงชิดและต้นอะไรนะเนี่ย ต้นมะขามเทศบอก อ๋อ ก็อยู่ใกล้กันเนาะ นะต้นมะขามเทศและต้นมะยงชิดนะ ขอให้ออกลูกเยอะๆนะ นะ จะได้กินกันทั้งวังเลยนะ วังปู่เนาะ เออ ขอให้เธอออกเยอะๆนะ อืม ได้เลยได้เลยนะ <laughs> คุยกับต้นไม้คุยกับต้นไม้ อืม ให้เธอออกเยอะๆนะ เราจะได้กินด้วย เออ ใบมาแล้วใบ โอเค ล้างใบนะทุกคน อืม เราจะเน้นที่โคนแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงต้นไม้ใหญ่แล้ว แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลอยู่ในต้นไม้เลยนะคะจ้ะ อ่า เราไม่ต้องไปจับ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะ เออ เพราะว่ามันจะได้ถึงรากถึงโคน โอ้ เรามายืนตรงนี้แดดอุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
รัตนตยมณีดวงวิเศษบาเขตแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช
เดี๋ยวรดต้นไม้ข้างๆก่อนนะ
พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขามวเจเสียสลาดมาทนบาทมหาราชเจ้า
สั่งหมวกไว้ไป เดินทางไม่รู้จะมาถึงวันที่เราเดินทางไหมเนาะ องค์ปู่จ๋าขอให้หมวกมาถึงเสื้อมาถึงไวๆเถอะ จ้ะจะได้ใส่ไปด้วยเนาะ พอดีสั่งหมวกไว้อยู่ สั่งหมวกสั่งถุงมือนะฮะ ไว้ไปใส่ อ่าที่จังหวัดน่านนะ แต่ว่ากลัวที่นั่นมันจะหนาวมาก ขนาดเราอยู่ตรงนี้มันยังหนาวเลยแล้วถ้าเราไปทางภาคเหนือก็ โอ้โหใครอยู่จังหวัดตากก็ ถ้าดูไลฟ์สดอยู่ก็ บอกมาด้วยเด้อนะคะ ว่าที่นั่นหนาวขนาดไหนอุณหภูมิกี่องศาก็บอกมาหน่อยนะ
แก้วโคปากเสใส่ว่า
นะรดน้ำต้นไม้ก็ใช้เวลานะคะ เอฟ ซี อ่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะไม่ใช่แป๊บแป๊บเดียวก็ไปนะไม่ได้นะ <laughs> นะก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ยิ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ ต้องให้น้ำเขาเยอะๆนิดหนึ่ง เขาจะได้เขาจะได้ฟื้นคืนชีพ <laughs> เขาจะ นี่ ที่แม่อ้วนนะออกลูกแล้วดู ปาดพี่น้องมันออกดกอย่างนี้เลย ปาดดูเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ลูกติดแล้ว ปาดพี่น้องนี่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  โอ้ รับรองปีนี้ดกแน่นอนดูข้างบน ปาดดูดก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  โอ้ยดูนู่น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  โอ้โห โอ้โหนี่แค่ต้นเดียวแล้วเนี่ย แค่ต้นเดียวนะนู่นยังมีอีกหนึ่งสองสาม โอ้สี่ต้นทั้งหมดนะคะทุกคน อู้ สุดยอดนะคะนี่ดกมากเลยเพราะว่าเอสเอ็นเคยเห็นเอ่อตอนที่พี่เหน่งมาปลูกใหม่ๆแล้วมันมีผลิตผลผลิตผลเนาะนะมันดกมากๆเลยลูกนี่เท่ากันหนึ่งกิโลเลยนะ นะลูกหนึ่งกิโลเลยนะลูกเนี่ยนะนู่นอันนี้ก็อีกอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะเนี่ย ว้าว นี่ ดู ติดแล้วนะคะทุกคนนะ เป็นต้นที่แบบว่าพันพันพันเตี้ยนะคะพันเตี้ยเนาะแต่ว่าให้ให้ให้ผลผลิตที่แบบนี้นะ นี่นะกำลังดอกกำลังแบบติดเลยนู่นนู่นออกดอกออกลูกแล้วนู่น นู่นพาด สุดยอดเลยนะคะรับรอง ดกแน่นอนเลยนะแม่อ้วนปีนี้ได้ได้ได้มะม่วงเยอะมากๆแน่นอนเลยนะคะมันอยู่ข้างบนผุ่นพี่น้องนู่น นี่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  นี่อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนี่ ดอกเริ่มออกแล้ว เริ่มติดอีกแล้วนะนู่นปาดพี่น้องอันนี้ต้นที่สามกำลังติดเลยเนี่ย นี่ค่ะ ปาด นี่นะคะทุกคนมีสี นะ เราได้สายน้ำมาแล้ว นี่ค่ะเราก็ต่อตรงนี้เลย
อ้าวหันเน โยติกาบังสวรรค์แปลงคนมาบอนสะโอหน้าข้าพญาเมืองละข้องบานโกปาริจิตฐานสรยามยิ่งใหญ่
เพราะตอนนี้มันต่อได้
ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเศร้าเศร้ามองมีแตะมวนพี่น้องมวน
มาแล้วน้ำ
พี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดให้เฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าภูมิสถ
ตรงต้นนั้นไหม มาลุ้นกัน
มานั้นแล้ว
มาลุ้นกัน
นั้นแล้วสิย่อไทยสวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้สวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโผงคา
ถึงแล้วถึงแล้ว
โผงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลีลาสวงพลังไพ่ภาวนาฟ้าแดนสวง
ว่าแต่จะไม่ได้รถตรงนี้ โอ้เราก็หัวหมอนะ
หลวงสร้างเสือ
เราก็ฉลาดเหมือนกันนะน้ำเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าเขาดินมันแห้ง
เสือพระคนไว้ไทยหลวงหลวงมาลาเสือไทยถวายไว้วางส
อ่าช่วงนั้นเราไม่ได้ เราก็รดอยู่นะคะถ้าเรามารดจุดตรงนี้เราก็จะรดอยู่นะ
ี